สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับ วันนี้สิพาพี่น้องมา หักข้าวโพดพี่น้องหักข้าวโพดข้าวโพดไปต้ม เดี๋ยวเบิ่งทางกันเนาะ กำลังสิฮอดป่าแล้วไปเลยครับไปเลยครับ โอ้วุ่น มันมีหมองคนมาเอาเนี่ย มีรถจอดอยู่ ทางสิมาราธอนเนี่ย
ดากรุด
เอาตามอีกเอา
อย่าเพิ่งจอดก่อน
หักข้าวโพดกันพี่น้อง นี่เบื้องนี้
ฮะ
กำลังแก่เลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวก็สิไปเร็วก็สิว่าเฮาไปเร็วอีก อือเอา
ขึ้นสีเหรอ สวยเหรอ สวยแล้ว อืมกำลังดี ไปโอเคแล้วไปเจอกันอยู่แผง หอดมองขายกันแล้วพี่น้อง ต้มแล้ว
บ่เอียงปานใดเลย
อืมอืมจางมันขอบไปเลย
มันก็ได้ แต่เบิ่งนะเบิ่งมันเหมือนเอียง
เออดูมันเอียง
อืมแต่มองหน้ามันบ่เอียง
มาเด้อไผอยากกินข้าวโพดบาดนี้ ข้าวโพดต้ม ข้าวโพดขาวม่วง เกือบเดือดแล้วพี่น้อง นี่หม้อน้อยอีกหม้อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอาแม่ค้าหันมาดูจักหน่อย